ทีนะครับ ก็วันนี้ก็รอคิวแต่งหน้านะครับ แต่จริงๆอ่ะยังไม่พร้อมขอบเขต
สวัสดีครับ ขอบเขตครับ พี่โยนมาแล้วเหรอ สวัสดีครับ ชื่อขอบเขตครับ ตอนนี้คือกำลังแต่งหน้าเพิ่งเสร็จครับ เดี๋ยวรอถ่ายนะครับ เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ นี่ จะให้ไอซ์นะครับ เป็นพิธีกรพาชมต่อไปนะครับ
สวัสดีครับชื่อไอซ์นะครับ เล่นบทเป็นอิดครับ นี่ครับห้องแต่งหน้า <laughs> นี่ยังแต่งไม่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับคุณคิมครับ
ลืมไปเลยว่าสวัสดีครับผมชื่อต้นนะครับ ก็รับบทเป็นคิมครับผม ก็อันนี้ไปถ่ายสตูยังครับ ไปทัวร์สตูกันดีกว่าครับวันนี้ห้องแต่งหน้าเสร็จหมดแล้วครับ
ครับ
อันนี้พอดีผมก็แต่งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพามาทัวร์ว่า สตูของเราเนี่ย ตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะ ไปดูกันเลยครับ ครับก็เป็นคู่ของ ใบบุญแล้วก็ ผมครับผมกำลังถ่ายอยู่ก็จะเป็นน้องพีทกับน้องอะตอมนะครับผม ไอพาทัวร์หน่อยเร็วไอ
นี่ครับ นี่ช่างภาพครับช่างภาพ
ก็เริ่มงานกันถ่ายกันวันกี่โมง
ตั้งแต่ 8 โมงถ่ายเริ่มถ่าย8 โมงนี่ง่วงมากเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับก็คู่นี้ถ่ายอยู่ครับ ไอพาไปหาพี่ยุ่นหน่อยเร็ว
มาครับมาเดี๋ยวเราไปดูพี่ยุ่นเนี่ยนะครับ คุณกมลครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับผม
พูดกล้องหน่อยครับ
ไอ้เบิร์กกล้องอะไอ้โหลกล้องครับ <laughs> ตอนนี้เพ้นอยู่ครับผม ผมเริ่มรู้สึกแล้วครับ
รู้สึกถึงอะไร
รู้สึกปวดหลังครับ <laughs> เอาสักลายไหม
อยากเอาเหมือนกันครับ
มานั่งแทนกูหน่อยเลย
อันนี้เป็นบรรยากาศห้องแต่งตัวนะครับห้อง fitting เนี่ยพี่บอกครับ กิ่งครับพี่กิ่ง
เห็นเหรอ
นี่ไง
ไม่เห็นมองไม่เห็น
ไม่เห็น
คุณสลบอ่ะ มีคนเรียกด้วยสวัสดีค่ะ
ตากล้องมา
มาร้ายนักนะ
ครับฝากร้ายนักนะด้วยนะครับ
ร้ายมากเลยค่ะ
พี่กิ่ง
จ๋า
งานเช้ามากวันนี้เป็นไงบ้าง
สู้ค่ะเราต้องสู้ไหวมากนี่ตัวแรกเซรั่มเราต้องใช้นะคะก่อนแต่งหน้า
ตื่นตั้งแต่ตี 5ก็เอาอยู่
ตี 5ก็เอาอยู่เพราะเรามีตัวช่วยที่ดีมากนี่ เป็นเซรั่มนะคะ นี่ มันจะเป็นอะไรที่ซึมเร็วมากแล้วก็ เห็นปะ เห็นตัว texture ไหม เซรั่มเสร็จแล้วก็ ต่อไปก็คือเป็นตัวน้ำตบ นี่นะคะ ไปค่ะปึ๊บปึ๊บนิดเดียวเท่านั้นเราก็ต้อง warm ก่อนจะทา หอม ลูบลงมาเลยถ้ามันเหลือก็ลูบลงมาที่คอ
เพราะว่าวันนี้เรางานทั้งวันเนาะ
ทั้งวันแต่งหน้าต้องอยู่เท่านั้น
พร้อมแล้วต้องช่างแต่งหน้าพร้อมหรือยัง
หอมไปค่ะแต่งหน้าต่อ
สวัสดีครับผมก็มา fitting นะก็ต้องมีไฟเบอร์เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวไปแจกน้องๆกันดีกว่า คนแรกก็คือน้องพีครับเอาน้ำดีๆมาฝากครับผม ไฟเบอร์ครับ น้ำตอนครับผม ว้าว
โอ้ยครับผม
มันไหลน้ำดีๆต้องมีคุณภาพ
อันนี้ ไปให้น้อง ฉันเนี่ยหุ่นดีอยู่แล้วฉันกินประจำโน่นไปให้น้องคนโน้นโน่น
เอาน้ำดีๆมาฝากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยอันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
ไฟเบอร์ครับผมไหนครับนี่ กินแล้วสบายท้องครับ เดี๋ยวไปแจกคนต่อไป เอากินกล่องมาแล้วกันครับ
เอากลับบ้านไปเลย
ไม่ ขโมย เปล่านะ ของดี
รู้สึกเป็นไงครับ
ก็รสชาติดีครับอร่อยแล้วก็กินง่ายพูดถึงความง่ายกินง่ายเลยแล้วก็ ความหวานกำลังดีครับ สีสันน่ารัก
ทานนะครับเป็นไงบ้างครับ
กินแล้วสดชื่นเลยครับกินแบบว่าง่วงเลย
ทุกคนต้องกินไฟเบอร์ทุกวันนะครับจะทำให้ ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง เหมือนพี่ยุ่นนะครับร่างกายแข็งแรง
ใช่ครับผมกินวันละ8 ซอง หยอกหยอกโอ้โห
ครับดูพี่ยุ่นเขาถ่ายนะครับ inner เขาดีมากเลยนะครับ ตอนนี้แต่ตอนถ่ายกับผมนี่คือ <laughs> ตอนนี้ inner เขา พร้อมเหมือนเป็นแบบ พร้อมล่าเหยื่อเป็นเสือพร้อมล่าเหยื่อนะครับ ทุกคนกำลังมองพี่ยุ่นหมดเลยแบบว่าคือแบบว่า ทำไมเราไม่ได้ไปถ่ายแบบนี้บ้าง ตอนเล่น ไม่ใช่เราเล่นครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับร้ายนักนะรักของมาเฟียครับ ไอ้นั่นนะ
เดี๋ยวสวัสดีครับ ร้ายนักนะเปลี่ยนชุดเลยพี่บอกให้ชุด ฝากซีรีส์ลายรักนะรักของมาเฟียด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คู่ของผมในคู่เดอิทด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาละครับวันนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับสำหรับวัน fitting นะครับไงก็ฝากเรื่องร้ายนักนะรักนะของมาเฟียด้วยนะครับ ว่าจะทำอะไรกันต่อไงก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ ไปก่อนครับ